ดูเปลี่ยนไปมาก ทำเอาเหล่าแฟนๆของหนุ่มคงกระพันตกอกตกใจไม่น้อยเมื่อเจ้าตัวออกมาโพสต์ประกาศว่าจะหยุดทำรายการแฟ้มสืบสวนทางช่องเก้าแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเองได้โพสต์ระบายลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมทั้งฝากให้แฟนๆได้ดูเทปสุดท้าย โดยหนุ่มคงกระพันได้มาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีพีเค ปิยวัฒน์และธัญญาธัญญาเรศเป็นพิธีกร ล่าสุดโพสต์รายการโดนถอดแล้ว โดนปลดจากพิธีกรจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง หนุ่ม คือแฟ้มสืบสวน เป็นรายการที่พี่หนุ่มทำสิบปีแล้ว รายการมันก็มีวาระและเวลาของมัน แต่พอเป็นเทปสุดท้ายเรารู้สึกอะไรเลยโพสต์บอกคนดูว่า รายการเป็นเทปสุดท้ายแล้ว ก็คือสี่ปีที่ทำมาเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายฝากติดตามด้วยนะครับในโพสต์นั้น เราได้เล่าย้อนอดีตตอนรายการที่เกิดขึ้นพี่หนุ่มได้สูญเสียรายการที่รักไปรายการหนึ่ง ก็คือรายการเรื่องจริงผ่านจอที่ตัวเองเป็นพิธีกรคือในโพสต์ก็เขียนแล้วนะครับว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแค่เล่าให้ฟังเฉยๆในวันนั้นที่ตัวเองโดนถอดการเป็นพิธีกร เนื่องจากว่ารายการนี้เกิดขึ้นแล้วเผอิญว่ามันไปออกวันเดียวกัน ทางนั้นก็เลยบอกว่ารายการมันเหมือนทับลายกัน เราก็ให้เหตุผลว่ารายการมันคนละแบบกันแฟ้มสืบสวน เป็นเรื่องของคดีเรื่องจริงผ่านจอเป็นเรื่องของอุบัติเหตุมันไม่น่าจะเหมือนกัน อีกอย่างผมเป็นคนทำงานผมไม่สามารถไปกำหนดผังของสถานีได้ว่า รายการแฟ้มสืบสวน ที่ผมทำมันจะต้องออกเวลานี้นี้คือสถานีเป็นผู้กำหนดเวลาแต่พี่หนุ่ม เป็นผู้ผลิตรายการแต่ว่าเรื่องจริงผ่านจอเป็นแค่พิธีกรเราให้เหตุผลไปแบบนี้แต่ทางนั้นเขาบอกว่ามันออกอาการวันเดียวกันมันไม่ดีเราก็เข้าใจมันเป็นเรื่องธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราก็ออกมาโดยดีแล้วไม่ได้บอกใคร พี่ทำมากี่ปี หนุ่ม สิบปีครับจริงๆเราก็ไม่ได้อะไรก็ออกมาดีๆแต่ว่า ในวันที่แฟ้มสืบสวนเทปสุดท้ายเผอิญว่าไปเขียนข้อความนี้ก็มีดราม่าขึ้นมานิดหน่อย แต่จริงๆพี่หนุ่มไม่ได้อะไรความรู้สึกตอนนั้นทำมาสิบปีแล้ว เราต้องออกตอนนั้น เรารู้สึกน้อยใจไหม หนุ่ม นิดนึงนิดนึงเราก็ทำมาสิบปีด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแต่ก็เข้าใจว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่พี่หนุ่มไม่ได้รู้สึกอะไรเลยพอผ่านเวลาไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์พี่หนุ่มรู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำ ขอบคุณช่องเจ็ดขอบคุณเรื่องจริงผ่านจอที่ให้โอกาส เราทำงานจริงๆเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะพิธีกรก็เพราะรายการนี้แล้วถ้ามองกลับไปอีกด้านหนึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องการทำงานรายการนี้ก็ดูแลชีวิตพี่หนุ่มมาตั้งสิบปีดูแลพี่ดูแลครอบครัวเราได้เงินจากการทำงานสิบปีที่ผ่านมาก็หลายล้านบาทถ้ามองอีกด้านหนึ่งต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำอย่างรายการแฟ้มสืบสวนเราก็อยากให้คนดูเทปสุดท้ายเพราะมันเป็นรายการสืบสวนแท้ๆรายการเดียวของประเทศไทย แฟ้มสืบสวนสี่ปีความรู้สึกที่เราจะเซกู๊ดบายเป็นยังไงบ้าง หนุ่มก็เสียใจแต่ทุกอย่างมันมีวาระเวลาของมัน แล้วในช่วงเวลาแบบนี้ธุรกิจโทรทัศน์มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนก็เข้าใจ เขาบอกไหมนี่คือสาเหตุที่ต้องพักรายการนี้ หนุ่ม จริงๆเขาอยากปรับอย่างเช่นแฟ้มสืบสวนออกตอนบ่ายวันอาทิตย์เขาก็อยากปรับให้ช่วงเวลานั้นเป็นวาไรตี้มากขึ้น เพราะว่าสถานีข้างเคียงหรือคู่แข่งคนอื่นๆเขามีวาไรตี้ของเราเป็นสารคดีข่าวที่เข้มข้นไม่ใช่ target ของช่วงเวลานั้นก็เข้าใจไม่ได้มีอะไรทางช่องเก้าก็เอ็นดูพี่หนุ่มเราก็ยังทำรายการอื่นอยู่แล้วก็มีการพูดคุยว่าจะสร้างรายการใหม่ให้กับทางสถานีอีกเพียงแต่ว่าอะไรรูปแบบรายการนั้น แล้วตอนนี้ทำอยู่กี่รายการ หนุ่มที่บริษัททำอยู่สามรายการพี่หนุ่มเป็นพิธีกรมีสองรายการทำเบื้องหลังน้อยลงให้ขาลงหรือเปล่ามีคนทักบ้างไหม หนุ่มก็มีนะแต่เราไม่ได้รู้สึกอะไร ตอนนี้กลับมาเล่นละคร หนุ่มตอนนี้ถ่ายอยู่สองเรื่องช่องสามกลับมาเล่นละครเราก็สนุกกับมัน แต่จริงๆแล้วว่างช่วงที่ผ่านมาพี่หนุ่มทำงานเบื้องหลังเยอะแล้วไม่ทีเวลาไปเล่นละครที่ผ่านมาก็มีพี่ๆผู้จัดทางตลอดเราก็ไม่มีเวลาแต่พอเราทำรายการน้อยลงพี่หนุ่มก็มีเวลามากขึ้นก็กลับมาเล่นละครคิดถึงมากด้วยกับละครหยุดไปสิบสองปีก็ต้องเรียนรู้ทำการบ้านหนักอยู่เหมือนกัน